นี่ พวกนายสองคน เหมือนว่าจะโดนคนอื่นน่ะ ยังไม่หยุดกันอีกเหรอ ว้าว เมื่อกี้น่าตื่นเต้นมากเลยนะ เกือบจะตีกันแล้ว เหมือนว่าซือหนานจะโกรธมากเลยด้วย เหมือนจะเป็นเพื่อนรักสมัยเด็กนะ นี่ผู้หญิงที่ซือหนานเอาตัวมาขวางบาสเอาไว้คือใครกันน่ะ ดีจริงๆนะ ฉันอยากโดนลูกบาสแล้วมีคนมาช่วยบ้าง สักครั้งจัง ฉันว่าเธอโดนลูกบาสอัดใส่ตรงๆเลยมากกว่านะ <laughs> ลินลิน ทำไมไม่พูดอะไรเลยล่ะ เอ๊ะ เพราะเพราะทุกคนกำลังคุยกันอย่างสนุกสนาน ฉันเลยไม่รู้จะพูดอะไร ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องห่วงฉันหรอก น่าเบื่อ ไปกินข้าวกันเถอะ งั้นไปโรงอาหารกัน ลินลิน ไปด้วยกันไหม เธอเป็นคุณหนูใหญ่ไม่ใช่เหรอ คุณหนูใหญ่จะมากินข้าวกับเราได้ยังไง เธอมีพ่อครัวทำอาหารกลางวันพิเศษให้แล้ว พูดอะไรเนี่ย เป็นคุณหนูใหญ่ก็ยังเป็นเพื่อนของเราไม่ใช่เหรอ ฉัน เออ ฉันอยากกินข้าวกับทุกคน โรงอาหาร ไม่หรอกมั้ง ทำไมรู้สึกว่าหลินหลินได้เนื้อมากกว่าเราเยอะเลยล่ะ จริงด้วย เอ๊ะ ว้าวไปหมด พ่อครัวที่โรงอาหารเห็นว่าเธอหน้าตาดี เลยตักเนื้อให้เยอะแน่ๆ ไม่ยุติธรรมเลยนี่นะ ฉันจะแบ่งให้กับพวกเธอเองนะ จริงเหรอ งั้นฉันคีบไปเลยนะ ฉันด้วย เธอกินเยอะไปแล้ว ลินหลินจะกินอะไรล่ะ ในจานก็ยังมีไม่ใช่เหรอ เธอเองก็กินน้อยนี่นะ <laughs> จริงด้วย อาหารกลางวันนี้มันดีมากเลยนะ จะว่าไปแล้วทำไมหลินหลินไม่กินเลยล่ะ ลดน้ำหนักอยู่เหรอ สมกับเป็นคุณหนูใหญ่ที่มีภาพลักษณ์สมบูรณ์แบบเลยนะ อืม ฉันไม่ค่อยหิวนะ ไม่มีช่องว่างเลย เอ๊ะ ฉันผูกเชือกรองเท้าก่อนนะ นี่มันซือหนานกับติงอีไม่ใช่เหรอ แถมยังมีผู้หญิงข้างๆนั้นด้วย ผู้หญิงคนนั้นอีกแล้วเหรอ เธอหลบอะไร ทำไมไปยืนตรงนั้น นายไม่ต้องมาตรงนี้นะ ต่อไปฉันจะเดินฝั่งนี้เอง พูดพร่ำอะไร นายอยู่ใกล้ขนาดนั้นแล้ว ฉันรู้สึกแปลกๆอย่ะ ไม่สบอารมณ์มาก ซ้ายทีขวาทีลำบากใจ ระมัดระวังตัว เอ๊ะ ฉันผูกเสร็จแล้วอะ เอ๊ะ ฮะ อืม เด็กผู้หญิงที่น่ารักมากตอนนั้นนี่นะ มัธยมศึกษาปีที่สี่ห้องสอง ลับลับล่อล่อ ด้อมด้อมมองมอง เห็นนั่งเขียนอะไรอยู่เงียบๆมานานแล้ว เขียนอะไรแปลกๆอีกหรือไง เข้ามาใกล้ มอง จางซานหันมาอย่างอ่อนโยน และมองมาที่ชายตรงหน้าเขาอย่างเสน่หา จางซานหันมาอย่างอ่อนโยนเหรอ และมองมาที่ชายตรงหน้าเขาอย่างเสน่หา มองคนตรงหน้าด้วยความตกใจ อย่าแอบดูนะ แต่ก่อนฉันยังดูได้เลยนี่นะ ฉันเพิ่งอ่านแค่ประโยคเดียวเอง ประโยคเดียวก็ไม่ได้ ชิ นี่ หรือว่าซือหนานจะชอบมู่จือซิง ทำไมรู้สึกว่า วนเวียนอยู่รอบตัวเธอตลอดเลย โป๊ก เท่าแก่ ขอชานมรสดั้งเดิมสี่แก้วค่ะ แต่พวกเขาเพื่อนรักสมัยเด็กไม่ใช่เหรอ เพื่อนรักสมัยเด็กก็ชอบกันได้นี่นา ชอบก็ไปสารภาพสิ พูดแบบนี้จะมีประโยชน์อะไรล่ะ ฮะ ไม่ได้บอกว่าจะไม่ไปสารภาพซะหน่อย หรือพวกเธอไม่คิดว่ามู่จือซิงเจ้าแผนการมากเลยนะ เอ๊ะ เห็นได้ชัดว่าวิชาอื่นๆน่ะดีมาก แต่สอบตกวิชาเลขและซือหนานก็เป็นตัวแทนของวิชาเลขเลย จงใจละมั้ง เพื่อให้ซือหนานสอนเธอยังไงล่ะ จะว่าไปแล้ว ก็จริงสินะ สวัสดีครับ ชานมคุณได้แล้ว แต่ไม่ว่าเธอจะมีเล่ห์เหลี่ยมแค่ไหนกัน ซือหนานก็ไม่จำเป็นที่จะต้องชอบเธอ ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่คะ แล้วถ้าเกิดว่า งั้นก็ไปถามสิว่าเขาชอบใครหรือเปล่า ใครจะถามล่ะ ชานมได้แล้ว ลินลินไปถามก็ดีนะ ครั้งที่แล้วเธอก็กล้ามากเลยไม่ใช่เหรอ ที่ยื่นน้ำให้เขาน่ะ เอ๊ะ ฉันเหรอ ถ้าอย่างนั้น เธอก็ไปถาม เธอก็อยากรู้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ แต่ว่า ชมรมวรรณกรรม เออ แอบมอง งั้นฉันไปเล่นบาสก่อนนะ เดี๋ยวกลับมา เออ นายรีบไปเถอะ เอ๊ะ เออ ในที่สุดก็ไปสักที หลายวันมานี้แค่ได้มองตาเขา ในใจก็รู้สึกแปลกๆแล้ว เอ๊ะ ขอรบกวนหน่อยได้ไหม อืม ว้าว สาวน้อยที่สวยอย่างหาที่เปรียบไม่ได้คนนั้น ขอบใจนะ ว้าว แม่เจ้า เธอยิ้มแล้วน่ารักมากเลย แต่ว่า ไม่นึกเลยว่าเธอจะเตี้ยกว่าฉันอีก เออ คือว่า ฉันอยากถามเกี่ยวกับ อืม ถามมาสิ เกี่ยวกับ เออ คือ มัวแต่อึ้งอึ้งอยู่ได้ ไม่รู้ทำไมถึงประหม่า เออ คือว่า ช่างเป็นบรรยากาศที่น่าแปลกประหลาดซะจริง ที่จริงฉันอยากถามว่าซือหนานมีคนที่ชอบหรือเปล่า เอ๊ะ ฉันได้ยินมาว่ามู่จือซิงเป็นเพื่อนรักสมัยเด็กของซือหนาน ก็เลยคิดว่าเธอน่าจะรู้อะไรบางอย่างบ้าง ผู้ชายคนนั้นน่ะ ซือหนานน่ะเหรอ จะมีคนชอบไหมนะ ไปไป ทำหน้าบูดทั้งวัน ทำให้คนตกใจจนวิ่งหนีหวาดกลัว เท่าที่ฉันรู้ ปกติซือหนานไม่เคยไปเล่นกับผู้หญิงคนไหนเลย น่าจะไม่มีนะ เอ๊ะ ไม่นึกเลยว่าจะไม่มี ขอบใจนะ ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ขอโทษที่รบกวน ขอบใจเธอมากจริงๆ สุภาพมากเลย พูดขอบคุณสองครั้งติดต่อกันด้วย เหมือนตุ๊กตาที่งดงามและละเอียดอ่อนจริงๆ น่ารักจัง แต่ทำไมจู่ๆถึงมีคนมาถามว่าซือหนานที่มีคนชอบหรือเปล่า หรือว่าเด็กผู้หญิงน่ารักคนนั้นจะชอบซือหนานเข้าแล้ว ป้าคะ ซาลาเปาไส้ครีมลูกหนึ่งค่ะ <laughs> หลบหน้าซือหนานเป็นพิเศษเพื่อกินมื้อเที่ยง นายเห็นมู่จือซิงไหม นี่ขอถามอะไรหน่อย ไม่เห็นนะ ไม่เห็นเขากินอย่างอร่อยอร่อยแล้วจริงๆด้วย ช่วงนี้ทำให้ประหม่าอยู่บ่อยๆเลยนี่นะ อร่อยจริงๆ แย่ง อะ ทำไมถึงแอบกินข้าวกลางวันคนเดียว เออ ไม่ต้องมายุ่งเลยนะ เอาซาลาเปาฉันคืนมา ไม่ให้ บอกฉันก่อนว่าทำไม เอามานะ ไม่ พยายามไม่ให้ตัวเองแตะต้องกับอีกฝ่าย เอ๊ะ ความไม่ถึง ทำไมใกล้ขนาดนี้ล่ะ แย่ละ ฉันทนไม่ไหวแล้ว เหมือนว่าเธอจะเสียการทรงตัว ยื่นมือไปรับ ตุก ทักษะลับของซิงซิง การหมุนตามหลักโทมัส เอ้ย โชคดีที่ยังไม่ได้แตะตัวเขา ห้องพยาบาล เธอโง่หรือไง หน้าถูกับพื้นแบบนั้นน่ะ ไม่เบาเลยนะ ท่าทีที่เธอหมุนตัวเร็วมากเลย เธอมันสุดยอดจริงๆ <laughs> นายนี่บ่นไม่หยุดเลยนะ แล้วเธอหลบหน้าพวกเราไปกินข้าวคนเดียวทำไมกันล่ะ เขาก็ยังเป็นแผลแล้ว ยังไม่ให้ฉันบ่นอีกเหรอ ถ้าเธอเก่งมากก็อย่าเดินกระเพกสิ ไม่จริงใจเลยสักนิด พูดไม่ออก ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะ ไม่ เธอแบกกระเป๋าให้ดีก็พอ น่าขายหน้าที่สุด ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้ จะโทษก็ต้องโทษที่เธอหลบฉันนั่นแหละ โทษนายนั่นแหละ ที่ขโมยอาหารของฉันก่อน อายุเท่าไหร่ก็ยังจะแย่งอีก นายเป็นเด็กหรือไง เด็กเหรอ ตั้งแต่ช่วงเวลานั้นที่ได้พบเธอ ก็เป็นแค่เด็กนี่นะ ฉันก็กลายเป็นเด็กแล้ว